มาอีกหนึ่งเรื่องฮะคราวนี้เป็นเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตกันมากคนถามอยู่ตลอดยังแจกอยู่ไหมยังจะมีต่อไปไหมและที่สำคัญนะข่าวที่เริ่มมาแล้วนั่นก็คือว่าคาดว่าน่าจะเปลี่ยนวิธีการก็คือแจกเป็นเงินสดให้กับกลุ่มผู้เปราะบางหรือว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนนะครับเมื่อวานนี้ในรายการโมโนเจาะข่าวเด่นฮะได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านนี้ฮะคุณธีระชัยภูวนาถนรานุบาลครับอดีตรัฐมนตรีคลังครับคุณธีระชัยก็บอกแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมบอกว่าดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้ต้องฝ่า3ด่านสำคัญนะทำให้เป็นห่วงครับว่าอาจจะเกิดได้ยากครับแต่ก็ห่วงอีกเหมือนกันนะบอกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นการแจกเงินสดอาจจะเป็นดาบสองคมอาจจะสอบผิดกฎหมายเลือกตั้งอีกด้วยครับ ในรายการโมโนเจาะข่าวเด็ดเมื่อวานนี้นะครับนี่ฮะคุณธีระชัยภูวนาถนรานุบาลนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการด้านวิชาการพรรคพลังประชารัฐนะครับก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการโมโนเจาะข่าวเด็ดนะครับกับคุณเอกนนทกฤษเนี่ยนะครับโดยทางด้านของคุณธีระชัยก็บอกนะครับบอกว่าเชื่อว่าถ้าหากรัฐบาลเนี่ยเดินหน้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตโดยใช้กระบวนการแบบเดิมเนี่ยนะฮะที่แจกเป็นเงินดิจิตอล คุณธีระชัยยืนยันเลยบอกว่านโยบายนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงเพราะมีปัญหาในเชิงเทคนิค3ด้านและบางด่านก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมฮะ มีปัญหาในเชิงเทคนิค3ด้านก็คืออย่างแรกคือซูเปอร์แอปที่จะมาควบคุมกระบวนการการใช้เงินให้เป็นไปตามเงื่อนไขเนี่ยมันต้องผ่านการทดสอบว่าจะไม่มีการรั่วไหลถูกนำไปใช้เป็นแอปดูดเงินมีความปลอดภัยในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับส่วนการถ่ายโอนเงินจากดิจิตอลไปเป็นเงินสดก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีธนาคารไหนยอมให้มีการนำโปรแกรมที่พัฒนาโดยเอกชนแล้วก็ยังไม่ผ่านการทดสอบเป็นปีๆเนี่ยไปใส่ในระบบของธนาคารอีกทั้งการแจกเงินดิจิตอลคุณธีระชัยก็บอกว่าน่าจะผิดกฎหมายเงินตราอย่างชัดเจนส่วนกรณีที่จะมีการเปลี่ยนเป็นการแจกเงินสดให้เฉพาะกลุ่มเปราะบางที่เป็นข่าวในเวลานี้เนี่ยนะครับคุณธีระชัยก็บอกว่าเชื่อว่ารูปแบบนี้น่าจะเป็นที่ยอมรับในสังคมมากกว่าและวงเงินที่จะใช้ก็จะน้อยลงด้วยให้เฉพาะคนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆแต่หากไม่มีการกำหนดเงื่อนไขชัดเจนสุดท้ายแล้วเงินที่หมุนเวียนก็จะรั่วไหลออกไปนอกประเทศนะครับนอกจากนี้คุณธีระชัยก็บอกครับบอกว่าการแจกเป็นเงินสดเนี่ยก็ยังมีข้อกังวลว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายการเลือกตั้งหรือไม่นะครับและสุดท้ายก็จะกลายเป็นดาบสองคมฮะไปฟังเสียงของคุณธีระชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ
เรื่องของกฎหมายเลือกตั้งเลย
ครับ
นะมันมีข้อกำหนดเนี่ยนะฮะกฎหมายเกี่ยวกับพรรคการเมืองเนี่ยมาตรา
ครับ
73 วงเล็บ1เนี่ยเขาบอกว่าห้ามไม่ให้พรรคหรือผู้สมัครเนี่ยนะ หาเสียงโดยสัญญาว่าจะให้
อืม
หมายความว่าเลือกผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้เงินดิจิทัล
อืม อืม
10,000 ต่อคนอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าไอ้แม้แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยตอนหาเสียงมันก็เข้า ลักษณะของการฝ่าฝืนมาตรา 73 วงเล็บ 1
อาจจะเข้าแง่นี้
ผมคิดว่าตามหลักแล้วเนี่ยควรจะต้องเข้าแต่ว่าผมก็สงสัยว่าทำไมกกต.เขาไม่ได้ทักท้วง
ครับ อืม
ผมเลยเดาว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะอาจจะไม่ถูกต้องนะผมเลยเดาว่ากกต.เขาอาจจะมองว่าแต่มันไปออกมาเป็นลักษณะเป็นดิจิตอลไงแต่ถ้าเราบอกว่ามันแจกเป็นเงินสดไปเลยเนี่ย
ครับ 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 อืม แต่ถ้าวันนี้เปลี่ยนมาเป็นเงินสดเลยอาจารย์ก็มองว่าเอ๊ะมันจะเข้าอันนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ว่าก็จะกลับไปเข้าหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่า
อืมอืม
มันก็คือกลายเป็นว่ามันเป็นเงินที่มันไม่มีอะไรที่เราจะพาเราขึ้นบันได
ครับ
ดิจิตอลนะฮะตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่า
ครับ
เขาจะไปไหวหรือเปล่านะแต่ว่าน่าต้องคำนึง
อืม
ขณะที่รองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียางกูลนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายครับอาจารย์ธนพรก็บอกว่าเชื่อว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตจะไปต่อนะฮะแต่ว่าจะเป็นการปรับรูปแบบซึ่งอาจจะทำให้รัฐบาลดูเสียหน้าแต่ก็ยิ่งดีกว่าไปเสี่ยงเสียเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปก่อนเวลาอันควรอย่างน้อยก็ไม่เสียหายในหน้าตาคำสัญญาของพรรคการเมืองฮะไปฟังเสียงของอาจารย์ธนพรครับ
แน่นอนแหละครับไอ้หน้าตาทางการเมืองเนี่ยมันเสียแหละ
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงเวลาแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วถ้ารักษาหน้าตาเอาไว้ทั้งหมดนะครับแต่เก้าอี้มันเสียมันก็น่าจะอาการก็น่าจะหนักกว่านี้
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าของรัฐบาลนะครับที่จะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ครับ
ผม ยืนยันว่าก็ต้องเดินตามแนวนี้แหละครับรักษาเก้าอี้ดีกว่านะครับผม
ครับ
รักษาเก้าอี้เสียหน้าแต่ยังรักษาเก้าอี้ได้นี่ประโยคสำคัญของอาจารย์ธนพรเลยนะฮะขณะเดียวกันอาจารย์ธนพรก็พูดถึงกรณีที่หลายคนบอกว่าการที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยออกมาพูดเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยทำให้นโยบายนี้ชัดเจนที่สุดเลยนะฮะโดยอาจารย์ธนพรก็บอกว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เป็นเจ้าของพรรคตัวจริงและคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮามากนะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่สยามพารากอนฮะมีการจัดงาน Vision for Thailand และคุณทักษิณชินวัตรอดีตรัฐมนตรีไปกล่าวฮะปาฐกถาวิสัยทัศน์ประเทศไทยคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้นักธุรกิจระดับเจ้าสัวของเมืองไทยไปกันเพียบงานใหญ่ฮะและถามว่าทำไมเขาจัดวันที่ 22 รู้ไหมฮะมันเป็นวันครบรอบ 1 ปีที่คุณทักษิณกลับประเทศไทยพอดีคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้คุณทักษิณเนี่ยพูดถึงเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตน่าชัดเจนแล้วนะฮะคุณนุ่นเพราะเมื่อวานคุณทักษิณฮะแหมหลายคนบอกอะไรนะไม่ครอบครองนะแต่ครอบงำ
ค่ะ ไม่ครอบงำแต่ครอบครอง
ไม่ครอบงำแต่ครอบครองคุณทักษิณพูดแล้วฮะคุณผู้ชมฮะว่าการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนั้นน่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะฮะโดยผู้ที่เปราะบางก็คือกลุ่มที่รัฐบาลมีรายชื่ออยู่แล้ว 14 ล้าน5แสนคนจะได้เงิน 10,000 บาทนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นการแจกเงินสดนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ก็ยอมรับว่าแม้ว่าจะไม่แม่นยำก็ตามเพราะว่ามีเงินงบประมาณอยู่แล้วที่รัฐบาลได้ของงบกลางปีมาแล้ว 122,000 ล้านบาทจริงๆเมื่อวานนี้คุณทักษิณนอกจากปาฐกถาแล้ว Q&A คือตอบคำถามนะฮะทางด้านของสื่อด้วยนะฮะซึ่ง โอ้โหใช้เวลาหลายชั่วโมงมากนะครับคุณผู้ชมฮะโดยคุณทักษิณก็พูดถึงฮะบอกว่าตอนนี้ก็สนับสนุนให้รัฐบาลเนี่ยนะฮะดึงฮะรถ
ค่ะ
EV ฮะพวงมาลัยขวาเข้ามาผลิตในประเทศไทยรวมถึงนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายจะต้องทำให้ได้หาเสียงแล้วต้องทำให้ได้รวมทั้งที่สำคัญ หลายคนถามว่าคุณทักษิณ 17-18 ปีที่ต้องไปอยู่เมืองนอกบางคนบอกผีทักษิณบ้างละบางคนก็ว่าคุณทักษิณอย่างนู้นอย่างนี้แต่วันนี้กลับมาอย่างไม่รู้ว่าสง่าผ่าเผยหรือยังไงก็ตามทีคุณทักษิณบอกแบบนี้แล้วบอกว่า ขอให้คนไทยรักกันถามผมว่าจำได้ไหมอดีตที่ผ่านมาใครที่ทำอะไรกับผมผมเนี่ยจำได้หมดนะแต่อดีตคืออดีตและตัวเองก็พร้อมที่จะช่วยนะคิดทางให้ภาครัฐเอกชนอยู่ด้านหลังรวมทั้งถามถึงการทำงานคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อวานนี้คุณทักษิณก็พูดตรงนี้ด้วยฮะคุณผู้ชมฮะโดยคุณทักษิณก็ยืนยันนะฮะบอกว่าลูกสาวผมเนี่ยเป็นคนทำงานเป็นทีมนะไม่ใช่ one man show นะฮะคุณผู้ชมฮะดังนั้นคุณอุ๊งอิ๊งเองก็พร้อมที่จะทำงานเป็นทีมด้วยจริงๆนี่เป็นบางส่วนที่เรานำมาเล่าคุณผู้ชมฟังนะฮะแต่ว่าเชื่อว่าวันนี้นักข่าวก็คงจะนำสิ่งที่คุณทักษิณได้ไปปาฐกถาเมื่อคืนนี้มาถามรัฐบาลทางด้านของคุณอุ๊งอิ๊งต่อแล้วก็รวมถึงถามหน่วยงานต่างๆด้วยแต่พอมองเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าดิจิตอลวอลเล็ตการแจกเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบาง
เกิดขึ้นแน่นะคะ
มีความ เกิดขึ้นแน่และมีความเป็นไปได้มากนะฮะนักร้องจะมีใครไปร้องไหมฮะคุณผู้ชมฮะครอบงำอะไรนะไม่ครอบครองแต่ครอบงำอะไรเนี่ยนะฮะ
ไม่ครอบงำแต่ครอบครองไงเป็นพ่อไงลูกสาวเป็นนายกนะคะ